หลายท่านเองเตรียมข้อมูลมาเยอะนะครับแต่ว่าด้วยเวลาจำกัดเราก็เป็นการเรียกว่าทำให้หลายท่านต้องคิดกันหนักพอสมควรในการที่จะพูดแต่ละเรื่องเมื่อสักครู่นี้นะครับทั้งเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับแต่ละพรรคเองประชาธิปัตย์พลังประชารัฐเองเนี่ยก็เห็นร่วมกันว่ามีหลายอย่างที่สามารถที่จะทำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมวยไทยนะครับอาหารไทยประเพณีหรือว่าแฟชั่นต่างๆของบ้านเรานะครับ ส่วนการดีเบตคู่ที่2ระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยนะครับประเด็นเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำนะครับก็เรียกว่ามีมุมมองความเห็นที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นการที่จะใช้เงินกู้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับใช้ งบประมาณ มากขึ้นนะครับขณะที่เพื่อไทยมองว่าการสร้างรายได้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการลดความเหลื่อมล้ำนะครับคู่ที่3ครับระหว่างก้าวไกลกับชาติไทยพัฒนาครับเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำครับก็มีหลายความเห็นที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นการ เปลี่ยนเป็นค่าแรงเป้าหมายนะฮะของชาติไทยพัฒนาเขาบอกค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันจะน้อยไปตั้งเป็นค่าแรงเป้าหมายไปเลยนะครับสิ่งที่อยากจะได้ส่วนหนึ่งที่มีความเห็นตรงกันระหว่างก้าวไกลกับชาติไทยพัฒนาก็คือการ reskill ของบรรดา แรงงานต่างๆนะครับให้สามารถมี skill ได้มากขึ้นนะครับหลากหลายมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็คู่ที่4สุดท้ายเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับการหาเงินเข้าประเทศนะครับระหว่างไทยสร้างไทยกับชาติพัฒนากล้านะครับก็มีแนวคิดในการหาเงินเข้าประเทศนะครับไทยสร้างไทยอาจจะมองว่าเรื่องของการสร้าง SME ขึ้นมามากๆเป็นสิ่งจำเป็นนะครับขณะที่ชาติพัฒนากล้าบอกว่าต้องมีการสร้างเศรษฐกิจใหม่นะครับมีเศรษฐกิจสายมู carbon footprint ต่างๆนะครับรวมถึงตั้งตัวเลขรายได้เข้าประเทศ5ล้านล้านนะครับนี่เป็นการดีเบตในรอบที่2ที่ผ่านมาเป็นแนวคิดต่างๆของแต่ละพรรคนะครับที่ ออกมาเล่าสู่ให้ฟังกันในช่วงเวลาจำกัดแค่3นาทีนะครับเป็นเรื่องที่หลายคนบอกว่านี่ฟังแล้วจดไว้นะครับแล้วเดี๋ยววันไปใช้สิทธิ์ก็ไปเลือกกันกับสิ่งที่ท่านตรงใจนโยบายที่ท่านชอบใจนะครับในช่วงดีเบตนะครับและแน่นอนนะครับจากนี้นี่นะฮะก็ยังคงมีอีกหลายความคิดเห็นหลายประเด็นนะครับที่คงจะต้องมีการพูดคุยกันต่อไปหลังจากนี้นะครับโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการช่วงที่3นะครับที่จะมีการประกาศจุดแข็งนะครับซึ่งแน่นอนว่าแต่ละพรรคเองเนี่ยก็คงจะใช้เวลาอย่างจำกัดเท่าที่มีที่เราจัดไว้ให้นะครับในการที่จะหาจุดแข็งของตัวเองที่จะซื้อใจ นะครับประชาชนซื้อใจคนไทยทั้งประเทศที่จะไปใช้สิทธิ์กันในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ครับและช่วงที่3ครับถัดจากนี้นะครับประกาศจุดแข็งครับเชิญพบคุณเปอร์ครับ
เอาละครับกลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เราบอกแล้วละครับว่าแต่ละพรรคมีจุดแข็งของตัวเองอย่างไรอยากจะบอกแบบไหนเพื่อที่จะเชิญชวนให้ประชาชนทุกคนนั้นมาลงคะแนนเสียงให้กับพรรคตัวเองและที่สำคัญนะครับต้องเป็นคะแนนเสียงที่จะสามารถช่วยไปกำหนดอนาคตของประเทศไทยได้นะครับซึ่งในช่วงนี้นะครับในแต่ละพรรคนะครับมีการเปลี่ยนส่งตัวแทนมานะครับ ทางพรรคก้าวไกลนะครับส่งหัวหน้ามาเลยนะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับ พรรค ที่2นะครับหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนานะครับคุณวราวุฒิศิลปอาชากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ พรรคไทยสร้างไทยครับหัวหน้าพรรคขึ้นมาเองครับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับ และพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคก็กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงนี้นะครับเราให้แต่ละท่านได้จับหมายเลขกันไปแล้วนะครับ ใครได้หมายเลขอะไรนะครับจะมีเวลา5นาทีนะครับ พูดอะไรก็ได้ครับที่เป็นนโยบายของพรรคเพื่อที่จะเชิญชวนให้ประชาชนนั้นมาลงคะแนนเสียงให้ในอนาคตกับการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปี66นี้นะครับ หมายเลข1คือใครครับผม ไทยสร้างไทยนะครับเชิญคุณสุดารัตน์เกยุราพันธ์ได้เลยครับเชิญได้เลยครับ
มีคนกดให้หรือต้องกดเอง ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่บอก ต้องกดให้หรือกดเอง
น่าจะ ต้องกดเองครับผม
กดเองนะคะ
ครับ
โอเคต้องงั้นต้องหันไปหันมา
ถ้าพร้อมแล้วนะครับพร้อมไหมครับ
ได้ค่ะ
มีเวลา5นาทีเชิญคุณหญิงครับ
ค่ะหัวข้อบอกว่าจุดแข็งของ ไทยสร้างไทยคืออะไรจุดแข็งของเราก็คือเราคิดต่างค่ะวันนี้ไทยสร้างไทยเรามาเพื่อที่จะ สร้างให้ประชาชนชนะ วันนี้ การเมืองที่ผ่านมา17ปีมันสร้างความพ่ายแพ้ให้กับประชาชนค่ะ การเมืองติดลูปความขัดแย้งมา17ปีตั้งแต่รัฐประหารเป็นต้นมา มุ่งที่จะเอาอำนาจของตัวเอง และครั้งนี้ นะคะก็เป็นครั้งสำคัญที่เรียกว่าเป็น last war ของทั้งสองขั้วอำนาจ ดิฉันไม่อยากที่จะให้ เห็นว่าจบการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นการเริ่มต้นของวิกฤตชาติครั้งใหม่ เราต้องการที่จะ ให้ประเทศไทยสามารถเดินต่อได้ไทยสร้างไทยไม่ได้คิดเป็น last war ค่ะแต่เราคือจุดเริ่มต้นของอนาคตประเทศไทยค่ะ และเราจะทุ่มเทเอาประสบการณ์ของตัวดิฉันและผู้ก่อตั้งไทยสร้างไทยไม่ว่าจะมีมา 20 ปี 30 ปีมาสร้างประเทศไทยที่ดีที่สุดเพื่อส่งมอบให้กับคนรุ่นต่อไปค่ะเรามาเพื่อเสียสละดิฉันคิดอย่างคนเป็นแม่ค่ะที่ห่วงอนาคตของลูกตัวเองแล้วก็ลูกคนอื่นเรามาสร้างให้ประชาชนชนะนะคะประชาชนแพ้มาตลอดคนไทยต้องอยู่อย่างมีความมั่นคงอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีตั้งแต่เกิดจนแก่ค่ะสองนะคะ เรา คิดนะคะ เพื่อคนตัวเล็กค่ะ อย่างที่คุณสุพันธ์พูดไปแล้ว เพราะคนตัวเล็กตั้งแต่ SME ถึงเกษตรกรเป็นคือคนส่วนใหญ่ของประเทศนะคะ เรา คนตัวเล็กคือสเปคของไทยสร้างไทยที่จะ empower และ liberate เขาให้เขาหายจนให้ได้ค่ะ เราจะเปลี่ยนเชฟของเศรษฐกิจจากสามเหลี่ยมที่รวยกระจุกจนกระจาย เป็นลูกรักบี้ค่ะ รวยนิดเดียวจนนิดเดียวนอกนั้นพออยู่พอกินค่ะ ต่อไปคือเรากล้าคิดค่ะ เราจะทำให้ประเทศไทยยืนหนึ่งบนแผนที่การแข่งขันโลกค่ะ เราวันนี้ เศรษฐกิจเราโตช้าโตต่ำกว่าคนอื่นมาก และที่สำคัญเราหมดเสน่ห์ในด้านการลงทุนไปแล้ว จาก FDI ที่เราเคยมี 41% ปัจจุบันเหลือ 4%ค่ะ เราต้องสร้าง New Engine ใหม่ ที่จะมา restart เครื่องยนต์เศรษฐกิจไทย ด้วยกับเมกะโปรเจกต์แรกที่เราจะทำก็คือ Global Gateway ค่ะ เราจะทำให้ไทยเป็นศูนย์กลางการเดินทางและขนส่งของภูมิภาคและของโลกค่ะ ด้วยการเชื่อม BRI อย่างรวดเร็ว แล้วก็ศึกษาคลองไทยอย่างจริงจังค่ะ ทั้งผลดีทางด้านเศรษฐกิจ ทั้งผลเสียทางด้านสิ่งแวดล้อมเอามาให้ประชาชนตัดสินใจ ที่สำคัญเราต้องสร้าง New Economic Corridor พื้นที่ที่จะดึงดูดการลงทุนจากคนทั่วโลกให้มาลงทุน เราจะต้องพลิกวิกฤตโลกให้เป็นโอกาส โดยเฉพาะ Geopolitics Supply Chain ที่ต้องย้ายฐานการผลิตจากจีนมายังประเทศไทย ทั้งอิเล็กทรอนิกส์ทั้ง EV ตลาดทุนนะคะ ที่มีปัญหาในฮ่องกง เราจะต้องย้ายตลาดทุนจากฮ่องกงรวมทั้ง Digital Economy Hub จากฮ่องกงมาไทย เรามองหาโอกาสใหม่ให้กับคนไทยค่ะ ทันทีที่ดิฉันได้รับความไว้วางใจ ถ้าเป็นนายกรัฐมนตรี ดิฉันจะเดินทางไปประเทศจีน ไปพบประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ไปพบนายกโมดี เพื่อที่จะชวนกันมาสร้างนะคะ ความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจเป็น China India Thailand Economic Initiative เพราะ 3 ประเทศนี้รวมกันประชาชน 3,000 ล้าน 36% ของประชากรโลก ขนาดเศรษฐกิจ 22.3 ล้านล้านเหรียญ เท่ากับ 26% ของขนาดเศรษฐกิจโลก นี่คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของประเทศไทยค่ะ และเราคิดต่างค่ะ เราคิดสุจริตค่ะ โมเดลการปราบโกง เราจะ ทำสงครามกับคอร์รัปชัน ลากคนโกง ทั้งนักการเมืองและข้าราชการมาติดคุกนะคะ เหมือนเกาหลีใต้ ประธานาธิบดีหญิงที่โกงติดคุกค่ะนะคะ เราคิดแล้วเราทำทันที เราไม่มีสสสักคนในสภา แต่เราได้เสนอกฎหมายเข้าสภาไปแล้ว 4 ฉบับ ที่เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับแต้มต่อและการสร้างพลังให้กับประชาชนนะคะ พี่น้องคะ วันนี้ไทยสร้างไทยนะคะ ขอเป็นทางรอดของประเทศไทยนะคะ ยุติความการเมืองขัดแย้งสองขั้ว เรามาช่วยกันนะคะ จุดไม้ขีดคนละก้านเพื่อแสงสว่าง เผาไล่ความมืดมิด กำจัดการสืบทอดอำนาจเผด็จการคอร์รัปชันอำนาจนิยมที่กดหัวคนไทยค่ะ มาสร้างให้คนไทยชนะค่ะ นี่คือสิ่งที่เป็นจุดแข็งของไทยสร้างไทย และเรามั่นใจค่ะ ว่าเราทำได้แน่
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับจากไทยสร้างไทยนะครับ ซึ่งเป็น พรรคแรกนะครับหมายเลข2คือก้าวไกลนะครับเชิญคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับ
ครับ